ข้างหนึ่งข้างนะคะ ค่อยๆ อย่าลืมเขม่าหน้าท้องด้วยนะคะ ยืดค่ะ แยกค่ะ แขนตึงนะคะ ค่อยๆยกขาขึ้น ฝ่าเท้าข้างกดน้ำหนักไปที่พื้นค่อยๆยก ดีค่ะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำ สอง สี่ หก แปด แตะ จับเอว ต่อไปนะคะ ชิดขาค่ะ ยืด แยก
3 นาที
ค่ะ ค่อยๆพับ ปึ๊บ สอง สี่ หก แปด นิ่งไว้ นิ่งไว้ ยืดแขนด้านหน้านะคะ แขนตึง เปิดปลายเท้าค่ะ ยืดกล้ามเนื้อน่อง